สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ ในสวนอะโวคาโด เดี๋ยวจะพาลงไปเที่ยวที่ทุ่งนากันนะครับ
ขณะนี้ เรามาเที่ยว สวนอะโวคาโดนะครับ เรามาเที่ยวสวนอะโวคาโดแล้วก็อยู่ กระท่อมกลางสวนนะครับ นี่บรรยากาศดีมากนะครับ ตรงจุดนี้ โอ้สุดยอดบรรยากาศนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ ทุ่งนานะครับ วิวสวยเงียบสงบ พอดี เจ้าของสวน กำลังปลูกถั่วอยู่นะครับ เรามาเที่ยวสวนเขา บรรยากาศ สุดยอดมากนะครับ ครับ ในบรรยากาศโดยรวมสุดยอดมากนะครับ สวยมาก ช่วงเช้าๆก็จะมีทะเลหมอกลอย เหนือทุ่งนาสวยงามมากนะครับ
ตอนนี้เราเดินลงมา เกือบจะถึงทุ่งนาแล้วนะครับ แล้วเราก็อยู่ที่ทุ่งนาแล้วนะครับ ตรงจุดนี้บรรยากาศก็ดีมากนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนาอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมนี้ก็บรรยากาศดีมากนะครับ เป็นบรรยากาศพื้นบ้านนะครับ
นี่คือบรรยากาศ กลางทุ่งนานะครับ เราอยู่กลางทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นชมข้างใน กระท่อมหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมข้างใน บรรยากาศดีมากนะครับหลังนี้ นี่เป็นอุปกรณ์ดักปลา หรือสัตว์น้ำ แบบชาวกะเหรี่ยงนะครับ ตามคันนาเขาก็จะวางไว้เป็นจุดๆนะครับ จะมีถ้าสัตว์อะไรลงไปก็ จะขึ้นมาไม่ได้นะครับ เป็นอุปกรณ์ ดักจับ สัตว์น้ำพวกปลาพวก กุ้งหอยปูปลานะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเที่ยว ชม หลังนี้นะครับ บรรยากาศน่าอยู่มากนะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางทุ่งนานะครับ ให้ดูบริเวณทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมข้างใน กระท่อมน้อย กลางนานะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป นี่เป็นบรรยากาศข้างในนะครับ โอ้บรรยากาศน่านอนนะครับ ตรงจุดนี้ ก็ คนก็น่าจะมานอน เรื่อยๆอยู่นะครับเจ้าของนา ข้างในก็นอนได้หลายคนครับ มี เตาไฟข้างใน ให้ความอบอุ่น ทำอาหารได้ ข้างนอกก็จะเป็นทุ่งนาอย่างนี้นะครับ สุดยอดบรรยากาศ ถ้าฝนพรำๆด้วยโอ้บรรยากาศสุดยอดนะครับตรงนี้
สุดยอดบรรยากาศนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวทุ่งนากันนะครับ นี่คือบรรยากาศทุ่งนานะครับบรรยากาศดีมากนะครับ นี่เป็น พิธีกรรม ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ เจ้าที่เจ้าทาง ที่รักษาทุ่งนานี่นะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบ ที่เรา ไปชมมาเมื่อกี้นี้นะครับ หลังจากที่ชม บรรยากาศทุ่งนาแล้วก็ เราก็กลับขึ้นมาทาง บนเขาแล้วนะครับเป็นสวนข้าวโพดนะครับที่นี่ ดอยนี้ก็คือดอยบือโสโจะนะครับ